เป็นแกงที่มีอิทธิพลจากแกงแขกเปอร์เซียและอินเดีย แต่มาผสมเข้ากับสมุนไพรไทย
ถามว่าแกงมัสมั่นก็ใครก็ทำได้ แต่ทำให้มันอร่อยแบบนี้ทำได้ยากมาก
อันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่น่านับถือของคนไทย แล้วขึ้นเป็นอาหารที่อร่อยระดับโลกได้
แกงมัสมั่นได้รับการโหวตเป็นอาหารที่ได้รับความยอดนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลกเป็น King Curry
ตอนนี้ อาหารไทยดังไปทั่วโลก จะดูจากภาพยนตร์จะมีหนังอะไรว่าไปไหนไปร้านอาหารไทย และอาหารไทยที่ได้รางวัลอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยไม่ใช่น้อยๆที่แต่ทำไมต้องเป็นมัสมั่น
มันเหมือนการเดินทางของอาหารนะฮะมัสมั่นไม่ใช่ของไทยมาก่อน เขาผ่าน การเดินทางมาจาก
เปอร์เซียข้ามน้ำข้ามทะเล
เปอร์เซียอินเดียมาทางมาลายูเราเข้ามาทางไทยในยุค อยุธยาใส่ ความเป็นไทยเข้าไปจนจนวันหนึ่ง เขากลายเป็นอาหารตำรับไทย เรื่องเครื่องเทศเอ่ยเรื่องเครื่องพริกแกงไทยเอ่ยอะไรเงี้ยเราเราก็พอทราบอยู่แล้วแต่อยากจะพูดเรื่องเครื่องปรุงมากกว่าอย่างเช่นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดน้ำตาลอะไรพวกนี้น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวเชื่อมเพราะว่าเครื่องพริกแกงแล้วก็ ตัวเครื่องเทศเอ่ยเขาจะเผ็ดร้อนพอใส่น้ำตาลเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมเหมือนทำให้มันกลมกล่อมยิ่งขึ้น
น้ำเชื่อมตัวนี้คือการเชื่อมรสชาติต่างๆให้เข้ากันให้เกิดความสมดุลและเกิดความเป็นไทยแบบของเราขึ้นมาเนี่ย
อีกตัวหนึ่งนะฮะน้ำมะขามเปียกจะมีความเปรี้ยวที่ไม่เหมือนมะนาวมันจะมีความเปรี้ยวนัวๆมันทำให้มัสมั่นเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็ออกมาเป็นมัสมั่นในแนวของตำรับอาหารไทยอะครับ ท่านแรกก็เป็นเชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลท่านหนึ่งเป็นเชฟอุทัยทั้งสองท่านเนี่ยจะมี character ในการทำอาหารที่ค่อนข้างจะต่างกัน
แกงมัสมั่นเนี่ยเป็นแกงที่ได้อิทธิพลจากเปอร์เซียและอินเดียเข้ามารับราชการในไทยตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เทียบเท่าสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ถึงว่าเราจะย้อนกลับไปได้นานขนาดนั้น แต่ปรากฏว่าเรามาได้ยินคำว่ามัสมั่นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์คือกาพอโครงเหเรือชมเครื่องคาวหวานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สอง
ความพิเศษของเชฟป้อมเองเขาก็พยายามจะรักษาไว้ซึ่งขนบแล้วก็
อ่า
ตำรับอาหารไทยซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงของกาลเวลาแต่สุดท้ายแล้วก็ยังรักษา character ของความเป็นไทยไว้ส่วนเชฟอุทัยด้วยความที่เขาทำธุรกิจร้านอาหารสูตรของเขาเนี่ยก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆเพื่อให้ถูกปากกับ ชาวต่างชาติบ้างเพราะว่าในร้านอาหารของเชฟอุทัยเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็จะมาจากต่างชาติ ซะเยอะ
การนำเสนอเมนูให้กับชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนเราควรจะเอาเมนูที่เหมาะกับเขาไปให้เขาชิมไม่ใช่แบบอะไรชาวต่างชาติก็กินได้ไม่ใช่ฉะนั้นคุณค่าของอาหารเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าดีที่สุดหรือแย่ที่สุดถ้าเราเลือกการนำเสนอที่เหมาะสมให้กับชาวต่างชาติแบบนี้ผมว่า ทำให้อาหารไทยเนี่ยมันยังคงมีคุณภาพที่ดีได้
คือทั้งสองเชฟเนี่ยมีความเป็นตัวตนความเป็นตัวเองสูงทั้งคู่ คนหนึ่งก็อยู่ในกรอบขนบเก่า แต่ก็ยังยอมรับการที่จะเปลี่ยนแปลงได้ อีกคนหนึ่งพยายามจะหาแนวทางใหม่ นั้นทั้งสองทางเนี่ยเป็นทางที่พัฒนาก้าวต่อไป ย้อนไปเหมือนกับจากยุคเปอร์เซียมาถึงวันนี้ การเปลี่ยนแปลงนั้นยังไม่หยุด แต่มาหยุดที่ความเป็นไทยเนี่ยแหละครับ ติดตามเรื่องราวดีๆ สารคดีดีๆ ทาง VIPAdotme ครับ ไปดูเรื่องราวดีๆ พร้อมกันเลยนะครับ